วันนี้ค่ะคุณผู้ชมเจฟฟี่จะพาคุณผู้ชมไปทัวร์เมืองกาน่าเพราะว่าเจฟฟี่อยากกินผัดแครอทอยู่ดีๆก็อยากเป็นเด็กดอยกินแครอทเดี๋ยวไปดูกันว่าเจฟฟี่จะได้แครอทไหม This one how much? This one is five cedis. โอ้โหสามหัวยี่สิบห้าบาทเขาขายเป็นน้ำหัวนะสามหัวห้าเหรียญห้าเหรียญก็ตีไปยี่สิบห้าบาท โอเค I want big one. You give me forty okay? ต่อเลยยี่สิบบาทนะแครอทกาน่าโอเค it's good it's good. Up here you know how to pick which, which one is good.
Mm-mm. But I check the leaves.
This one
Yeah.
is good. This one how much? Five cedis. นี่คือหัวละยี่สิบห้าบาท ให้คนซื้อผักไม่เป็นมาเลือกผักนะ This one seven. ไอ้
<laughs> Two.
So this one seven cedis.
Yeah.
อันนี้เจ็ดเหรียญ โอเค อ่ะ เท่านี้แล้วกัน วันนี้ได้ cabbage
Yeah. Cabbage
and carrot
and carrot.
เดี๋ยวจะดูถามว่าราคาแต่ละอย่างเนี่ยเขาขายกันยังไง And how about this one? บักนัดมีตั้งแต่ ยี่สิบ บาท ยี่สิบห้า บาท What is this up here?
Yeah.
Irish. มันจาก Irish. How much this one? ก็คือหนึ่งกิโลห้าสิบบาท What is this one? Ginger, right?
Ginger.
Uh this one how much? Five Five cedi ห้าเหรียญยี่สิบห้าบาท ทำท่าตื่นเต้น ถามว่ารู้ราคาไหมก็ไม่รู้หรอก So this one this one how much? This one twelve cedis. And how about this one? So twelve cedi and twelve cedi how much? Twenty-four.
Wow, the girl's good.
Yeah, the girl too. So you are Muslim, right? Oh, so you have to cover your hair. And do you have to go to church every Sunday? How old are you? Eleven. Up here, she's eleven.
Yes.
How old are you? Eight. Wow, nice. You born in Tarkwa? Tamale. Oh, from north, north, northern part.
Yeah, northern region.
Thank you. Odasi. Bye bye. <laughs> อายุ สิบเอ็ด ขวบมาขายของเฝ้าร้านแทนแม่ น้อง แปด ขวบ ถือว่าเป็นอะไรที่อลังการมากและนี่ก็คือร้านขายผักอยู่ที่ข้างถนนในกาน่าคุณผู้ชม แล้วอาหารที่เจฟฟี่ทำจะเป็นยังไงต่อไปเดี๋ยวพาไปดู แครอทผัดหมู ลองมาดูกัน อืมแครอทมัน หอม หมู อืม คุณผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เจฟฟี่นะ เพราะว่าเดี๋ยวครั้งหน้าพาไปดูเมนูอื่น วันนี้ลาไปก่อน